เรื่องเล่าเร้าพลัง The Powerful Story เวลาเข้าไปในสื่อนะครับที่เราเห็นว่าการที่ผู้หญิงมุสลิมแต่งกายปกปิดร่างกายนะครับปกปิดทุกส่วนของร่างกายบางคนถึงกับปิดหน้าบางคนถึงกับ ปิดมือปิดไหล่ปิดแขนเนี่ยนะครับไม่อิสระบ้างถูกกดขี่ทางเพศบ้างอะไรบ้างผมอยากจะบอกพี่น้องนะครับว่าลองสำรวจดูครับว่าคนที่มีความคิดเหล่านี้เนี่ยลองไปติ๊กหาเวลาติ๊กดูว่าผู้หญิงหรือผู้ชายผู้หญิงหรือผู้ชายที่พูดคำนี้เท่าที่ผมสังเกตมานะครับผมรู้สึกว่าผู้หญิงที่จะพูดเรื่องนี้น้อยนะครับผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงต่างศาสนิกที่จะมาตำตำหนิการแต่งกายของผู้หญิงมุสลิมที่คุมฮิญาบเนี่ยนะครับผมรู้สึกว่ามีน้อยนะถ้าในร้อยคนเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นผู้หญิงสักประมาณยี่สิบคนสูงที่เหลือแปดสิบนี่เป็นผู้ชายครับแกต้องการอะไรครับทำไมเรียกเอ่อเรียกว่าการปกปิดร่างกายนี้เป็นการทำลายสิทธิคุณกำลังบอกว่าการที่มีสิทธิเสรีภาพก็คือการที่ผู้หญิงแต่งกายแบบไหนก็ได้ใช่ไหมครับและออกมาทาง TikTok คุณชอบใช่ไหมครับและออกมาทางบนเวทีแฟชั่นนางแบบคุณชอบใช่ไหมครับผู้ชายชอบใช่ไหมครับเพราะที่บ้านนี่มันแก่มันหย่อนยานแล้วใช่ไหมครับคุณก็เลยอยากจะดูผู้หญิงสาวๆทั่วโลกที่สวยๆแต่ละเขตเมืองแต่ละอำเภอแต่ละจังหวัดแต่ละประเทศนะครับได้มาโชว์กันบนเวทีคุณก็จะได้ดูใช่ไหมครับคุณบริสุทธิ์ใจหรือเปล่าในการพูดถึงเรื่องนี้เพราะผู้หญิงหลายคนผู้หญิงส่วนมากก็ไม่ได้แตะผู้หญิงบอกว่าเป็นเรื่องของเขาเขาจะแต่งกายแบบไหนนะครับผู้หญิงผมว่าผู้หญิงศาสนิกอื่นๆนะครับก็ก็มองมุสลิมว่าก็ผู้หญิงมุสลิมก็แต่งกายแบบนั้นก็ให้เขาแต่งกายไปสิทธิของเขาเราแต่งกายแบบนี้ก็เป็นเรื่องของเราเพราะนั้นผมก็เลยไม่ค่อยเจอว่าผู้หญิงจะจะมาบอกว่ามุสลิมผู้หญิงมุสลิมในถูกกดขี่ร่างกายเราสิเป็นอิสระผมไม่ค่อยเจอผู้หญิงพูดแต่ถ้าดูตาม Facebook ออนไลน์เลยผู้ชายครับตัวดีนักหนาเลยครับที่ออกมาพูดคำนี้เหมือนกับจะบอกว่าถ้ากูทำได้กูอยากให้ผู้หญิงทั้งหมดเปลือยกายทั้งหมดเลยหรือไม่ก็แต่งตัววับวับแวมแวมหรือไม่ก็ว้าวให้เห็นร่องนมนะครับว้าวให้เห็นก้นนะครับเพื่อที่เราจะได้ชมความงามแกมีความบริสุทธิ์ใจแกมีอะไรหรือเปล่าอย่าลืมว่าในศาสนาของเราเนี่ยนะครับบอกว่ามนุษย์มีสามขั้นหนึ่งอารมณ์สองก็คือปัญญาสามก็คือศรัทธาใครก็ตามที่เอาอารมณ์นำเขาเรียกเป็นคนชั้นต่ำพวกไอ้พวกโลภะโทสะโมหะนะครับไอ้นี่คือคนที่อารมณ์นำซึ่งเป็นคนที่ต่ำประการต่อมาก็คือคนที่เอาปัญญานำอันนี้สูงขึ้นมาหน่อยปัญญานำก็คือใช้เหตุและผลมีสมาธิในการคิดใช้เหตุใช้ผลนี่คือระดับสูงขึ้นมาแต่ที่สูงที่สุดก็คือใช้ศรัทธานำศรัทธาก็คือความศรัทธาเพราะมั่นใจในสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าพระองค์นั้นคิดสุกงอมแล้วมั่นใจในพระเยซูคริสต์ว่าพระองค์นั้นทรงสุกงอมทางความคิดและมั่นใจในอิสลามว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและนบีมุฮัมมัดนั้นคือที่สุดของความสุกงอมทางด้านความคิดแหละคนเหล่านี้จะมอบมุสลิมจะมอบให้กับอัลลอฮ์และรอซูลนะครับคริสต์จะมอบให้กับพระเยซูนะครับแล้วก็ พุทธมอบให้กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับทุกคนต่างก็มีหลักยึดของตัวเองมอบนะครับให้กับพวกเขาเพราะนั้นคนเหล่านี้จะเอาศาสนาหรือศรัทธานี่มานำปัญญาและมานำอารมณ์อารมณ์นี่กลายมาเป็นสิ่งที่อยู่ข้างหลังไปเลยแต่คนที่มั่วอยู่กับเรื่องราวเหล่านี้นะครับเรียกร้องสิ่งเหล่านี้อยากจะดูอยากจะชมความงดงามคนเหล่านี้เนี่ยอารมณ์นำปัญญาถ้าใช้ปัญญาคิดก็ก็จะไม่พูดแบบนี้ครับแต่ถ้าเอาอารมณ์นำคิดครับอารมณ์นำปัญญาปัญญานี่นำศรัทธาศรัทธาอยู่หลังหลังศรัทธาศาสนาบางทีคนเหล่านี้อาจจะเป็นคนไม่มีศาสนาเสียแล้วด้วยซ้ำไปแม้ในบัตรประชาชนจะระบุแต่ในชีวิตจริงอาจจะไม่มีศาสนาแล้วด้วยซ้ำไปลองไปเช็คดูนะครับเพราะนั้นสำหรับมุสลิมเขาจะเอาศรัทธาเนี่ยนำปัญญาเพื่อนำหน้าอารมณ์นะครับส่วนใครที่คิดสวนกลับก็เอาอารมณ์นำปัญญาและนำศรัทธามันสวนทางกันเพราะนั้นเราไม่ตรงกันครับคิดใหม่ครับยังมีเวลาครับตราบใดที่วิญญาณไม่ถึงคอหอยพระเจ้าบอกว่ายังมีเวลากับเนื้อกับตัวตราบใดที่ดวงอาทิตย์ไม่ขึ้นทางทิศตะวันตกซึ่งเป็นสัญญาณของวันสิ้นโลกตราบนั้นมนุษย์ยังกับเนื้อกับตัวได้คิดใหม่ครับขอให้พระเจ้าทรงนำทางท่านนะครับ ผมมีเรื่องแปลกเรื่องหนึ่งที่พบเจอและอยากจะพูดกับทั้งพี่น้องมุสลิมและผู้ที่สนใจนะครับก็คือว่าเขาบอกว่าในโลกตะวันตกในศาสนาที่เป็นที่เขาเรียกว่า เจริญเติบโตเร็วที่สุดในโลกตะวันตกไม่ว่าจะด้วยเงื่อนไขใดๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไขว่ามุสลิมเนี่ยขยายตัวด้วยในกลุ่มคนสังคมของเขาเองมากขึ้นหรือว่าคนรับอิสลามจากศาสนาอื่นเปลี่ยนมาเป็นอิสลามมากขึ้นมุสลิม convert หรือ new มุสลิมใหม่มากขึ้นเนี่ยนะครับทั้งหมดเหล่านี้เป็นเหตุผลไม่ว่าจะเป็นด้วยเหตุผลใดแต่เขาก็บอกว่าอิสลามเป็นศาสนาที่เจริญเติบโตเร็วที่สุดในโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นอเมริกาอังกฤษเยอรมันฝรั่งเศสหรือว่าในโลกออสในออสเตรเลียในโลกยุโรปทั้งหลายแหล่นะครับอิสลามเป็นศาสนาที่เจริญเติบโตเร็วที่สุดในโลกนะครับประมาณ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เขาบอกว่าจำนวนประชากรของมุสลิมจะมีมากกว่าคริสตศาสนานะครับผมไม่ได้ดูถูกศาสนาหนึ่งศาสนาใดนะครับแต่ว่าตามสถิติตามสื่อสารมวลชนนี่เขาจะพูดถึงเรื่องนี้อยู่และก็พี่น้องทราบไหมครับว่าเรื่องแปลกอย่างหนึ่งที่ผมสนใจมากก็คือว่าเขาบอกว่าในบรรดาผู้คนที่รับนับถือศาสนาอิสลามนั้นปรากฏว่าคนที่รับอิสลามมากเนี่ยจะเป็นเพศหญิงมากกว่าเพศชายคนที่นับถือศาสนาอิสลามหรือมุสลิมใหม่เนี่ยจะเป็นเพศหญิงมากกว่าเพศชายในขณะที่บ้านเรานี่บอกว่ากดขี่ข่มเหงสตรีเพศนะครับทำให้ทำลายสิทธิมนุษยชน กดขี่หรือผู้หญิงไม่อิสระโน่นนี่นั่นและก็แล้วแต่ที่สรรหาวาทคำที่ไม่งดงามเนี่ยมามามาใส่ร้ายพี่น้องมุสลิมมุสลิมะของเราเนี่ยปรากฏว่าฝรั่งซึ่งเป็นโลกที่เคยอิสระมาก่อนนะครับผู้หญิงจะแต่งกายยังไงก็ได้จะ นอนกับใครก็ได้จะใช้ชีวิตยังไงก็ได้ในโลกตะวันตกที่เป็นโลกแห่งฟรีเซ็กส์โลกที่จะต้องมีปาร์ตี้ในแต่ละเดือนแต่ละสัปดาห์จะต้องมีปาร์ตี้มีกินเหล้ามีบุหรี่หรือว่ายาเสพติดต่างๆทั้งหลายแหล่นี่ปรากฏว่าโลกที่เป็นโลกอิสระชนเหล่านั้นอิสระเสรีเหล่านั้นเนี่ยเวลาเขาหันมารับนับถือศาสนาอิสลามปรากฏว่าผู้หญิงเปลี่ยนมารับนับถือศาสนาอิสลามมากกว่าพี่น้องถ้าสนใจพี่น้องลองเปิดไปดูนะครับ YouTube นะครับ New Muslim หรือ Muslim Convert มุสลิมที่เข้ามาในโลกตะวันตกเนี่ยจะปรากฏว่าผู้หญิงเนี่ยมีเยอะมากนะครับเยอะกว่าผู้ชายด้วยซ้ำไปนางเหล่านั้นนะครับบรรดาสตรีเหล่านั้นเนี่ยเลิกนะครับจากโลกแห่งการเสรีภาพในเรื่องของการแต่งกายมาสู่การปกปิดอ้าวทำไมอะครับมาสู่มาสู่โลกแห่งการกดขี่ทางเพศเลยครับจากการที่เคยอิสระมาก่อนนะครับผมก็ไม่รู้นะครับแต่สิ่งที่ผมคิดได้ก็คือว่าน่าจะเป็นว่าเขาเห็นแล้วว่าสภาพย่ำแย่ของสังคมในการใช้ชีวิตแบบนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของโลกียะเรื่องของความไม่สงบเรื่องของความวุ่นวายและการสูญเสียในเรื่องของความสงบนิ่งความสุขทางด้านจิตวิญญาณสุดท้ายเขาก็แสวงหาแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นมุสลิมและพี่น้องทราบไหมครับว่าเวลาเขาสัมภาษณ์ว่าคุณพ่อคุณแม่ว่าอย่างไงบ้างพวกเหล่านั้นหลายคนจะก็จะบอกว่าแม่เนี่ยรู้สึกดีใจมากที่พฤติกรรมของลูกเปลี่ยนไปลูกเลิกงานปาร์ตี้ลูกเลิกการกินเหล้าลูกเลิกสูบบุหรี่และลูกเลิกไปเที่ยวกับผู้ชายการมาเป็นคนที่เคร่งครัดได้เป็นคนที่สงบเสงี่ยมเจียมตัวอยู่แต่ในบ้านนะครับซึ่งแม่ก็บอกว่าถ้าลูกเป็นเช่นนี้ลูกจะนับถือศาสนาอะไรก็ได้ส่วนแม่นับถือศาสนาเดิมอาจจะเป็นคริสเตียนโลกตะวันตกนะครับแต่ส่วนลูกนับถือศาสนาอิสลามก็ไม่เป็นไรเพราะลูกมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปนี่คือเรื่องแปลกนะครับผมไม่ได้เชียร์ผมไม่ได้อวยอิสลามนะครับแต่ผมอยากให้พี่น้องดูว่าถ้าสนใจเรื่องนี้จริงๆก็ไปดูใน YouTube ไปศึกษาได้เลยครับให้ใครที่สามารถที่จะฟังภาษาอังกฤษได้แล้วก็แปลได้นี่แปลให้เราฟังเลยแล้วเราจะเห็นว่าสิ่งประหลาดเกิดขึ้นก็คือพี่น้องที่โน่นนะครับที่รักอิสลามนั้นเป็นส่วนมากจะเป็นผู้หญิงเป็นไปได้ยังไงครับถ้าหากอิสลามเป็นศาสนาแห่งการกดขี่ผู้หญิงสตรีเพศเนี่ยเขาอยู่ในโลกที่อิสระอยู่แล้วทำไมที่จะต้องกลับมาสู่ศาสนาที่กดขี่ทางเพศด้วยซึ่งหนึ่งฝรั่งเข้าใจผิดสองไอเราที่พูดว่ามุสลิมไม่มีเสรีภาพเข้าใจผิดเสียเองใครเข้าใจผิดไม่รู้ลองเช็คดูครับ